สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกมครับผมกลับมาเรียบร้อยนะครับหลังจากที่สัญญากันไว้นะลิเวอร์พูลลงแข่งขันเรียบร้อยก็ หยิบยกรายละเอียดต่างๆในเกมนั้นๆครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับกด subscribe ก่อนนะ ค่ำคืนวันพฤหัสครับคืนแห่งยูโรปาลีกความคุ้นชินก็คงจะเริ่มต้นขึ้นณเกมแรกนี่แหละนะครับแหมคืนอังคารคืนพุธนี่ก็ดูหวงเหวงกันหน่อยเนาะนะแต่ไม่เป็นไรนะครับกลับมาเล่นในถ้วยยูโรปาลีกในคืนวันพฤหัสก็ประเดิมสนามได้ดีครับในการออกไปเยือนลาสลินส์นะครับทีมของออสเตรียซึ่งเอาเข้าจริงครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมคุยในเรื่องของโอกาสดาวรุ่ง แล้วก็ในรอบแบ่งกลุ่มพูดกันตรงๆก็คือไม่ได้มีคู่แข่งที่ชวนหนักใจสักเท่าไหร่นะทั้งลาสลินส์เองทั้งตูลูสหรือว่าเซงซิลัวสเองก็ตามแต่ของเบลเยียมซึ่งเกมแรกครับมันก็เป็นไปอย่างที่เราเราคุยกันนั่นแหละนะครับเรื่องของการให้โอกาสเรื่องของการให้บรรดาตัวสำรองได้ลงสนามแล้วก็มีพื้นที่ในการโชว์ความสามารถเปลี่ยนชุดทั้งสิบเอ็ดคนเลยครับจากเกมที่เจอกับวูฟดูสาวตูพ่อหมีน้อยก็ได้โอกาสคิวินเคเลเฮอร์แนวรับที่น่าสนใจครับฟิจิฟันได้ที่ติดโทษแบนไป สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยนะครับก็กลับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยืนคู่กับอีบูโกราเต้ซึ่งให้แล้วเป็นแค่ตัวสำรองนะครับเรียกความฟิตเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟที่น่าจะเป็นคู่ตัวจริงของลิเวอร์พูลแหละนะครับขนาบข้างด้วยทางซ้ายก็คือสมิกาสอันนี้ก็แทนที่ของโรโบแต่ด้านขวาครับเป็นสเตฟานไบเซติชครับน่าสนใจมากๆครับส่วนตรงกลางก็เป็นวาตารุเอนโดครับมีฮาวิเอเลียตและการประเดิมสนามตัวจริงนัดแรกเช่นกันของไรอันกราเฟนแบกครับด้านบนครับเบนโดกได้รับโอกาสตามคาดครับและก็เล่นร่วมกับทั้งเดวินนูนเยสและลุยดิอาส อย่างไรก็ตามครับในชุดรายชื่อที่เราเชื่อว่ามันน่าจะสร้างความอุ่นใจได้ต่อให้เป็นตัวสำรองหรือเด็กดาวรุ่งก็ตามแต่เกมยุโรปมันก็ไม่มีเกมไหนที่ดูง่ายดายแบบนั้นซะทีเดียวครับลินส์ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีได้อย่างยอดเยี่ยมและประตูแรกมันก็มาเร็วครับก่อนสิบห้านาทีแรกด้วยซ้ำไปแล้วก็เป็นประตูที่สุดสวยมากๆครับฟลอเรนเฟรเคอร์ลูกเตะมุมนะฮะคือเปิดย้อนหลังกลับมาครับมันเป็นลูกสูตรที่ซ้อมกันมาแหละนะครับแล้วเฟรเคอร์ยืนอยู่ตรงนั้นครับเอาบอลลงแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปคือจะบอกว่าโอเคครับมันอาจจะเป็นความผิดพลาดในเรื่องของสมาธิในการประกบตัวหรือการวิ่งเข้าหาผู้เล่นที่มีบอลนะครับจากแนวที่สองเนี่ยมันก็พูดได้ครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเฟรเคอร์ยิงดีจริงๆมันทะลุผ่านมือเคเรเฮอร์วาบเข้าไป หนึ่งศูนย์ โดนนำอีกแล้วครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยโดนนำก่อนไปสี่นัดครับแต่มันก็พอแบบว่ารับมือกับสถานการณ์ได้แล้วกันผมใช้แบบนี้คือมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะกับการที่โดนยิงโดนนำก่อนอะไรประมาณนี้ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วครับกับสถานการณ์ณตรงนั้นเนี่ย reaction ต่างๆผมว่านักเตะของลิเวอร์พูลนั้นควรได้รับคำชมในเรื่องนี้ยังเชื่อมั่นอยู่แต่ไม่ติดประมาทแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหใจฝ่อโดนยิงแล้วมียุบอะไรอย่างนั้นไม่มีและพยายามต่อครับเพื่อจะเดินหน้าหาประตูของตัวเองคืนหลายๆจุดน่าสนใจครับในครึ่งแรกถ้าเราจะเอาแบบตะขิดตะขวงใจก่อนนะอ่ะอย่างตำแหน่งของเอนโดเกมนี้ยอมรับว่า บทบาทหน้าที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยมันใหญ่หลวงครับความรับผิดชอบมันแบบมันต้อง control ควบคุมคือทำให้ทุกสิ่งอย่างนี้มันดู smooth มันดูราบรื่นซึ่งเอนโดพูดตรงๆก็คือยังทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไม่ดีในเกมนี้นะฮะยังไม่สามารถ control ใดๆได้ยังไม่สามารถเชื่อมจากหลังขึ้นมากลางได้ยังไม่สามารถไปสอดซ้อนในพื้นที่อันตรายหรือในจังหวะที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือหรือการวิ่งหาพื้นที่ต่างๆเพื่อให้เพื่อนนั้นออกบอลได้ง่ายมันทำได้ประมาณนึงครับแต่สำหรับผมแล้วยังสอบไม่ผ่านในเกมนี้นะฮะสเตฟานบาเชติชน่าสนใจครับสุดท้ายแล้วก็คือเป็นบทบาทเดียวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั่นแหละครับปักหลักประจำในตำแหน่งแบ็คขวาและเมื่อจังหวะที่ทีมได้เซตเกมรุกจะขยับเข้ามาเล่นตรงกลางเป็นธรรมชาติแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะบาเชติชเริ่มต้นจากสมัยชุดเยาวชนเนี่ยเป็นเซนเตอร์ฮาฟมาก่อนเพราะฉะนั้น sense ในการเล่นเกมรับเนี่ยไม่ต้องห่วงแต่ความเข้าใจในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองอ่ะยังมีขรุขระอยู่บ้างคือถ้าเล่น play ต่อ play นะครับเล่นเกมรับหรือออกบอลไม่ว่าจะสั้นจะยาวเนี่ยนะฮะความแม่นยำโอเคแต่ความเข้าใจแท็กติกครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะกับเด็กที่ร้างสนามมาอย่างยาวนาน ผ่านอาการบาดเจ็บมาหลายเดือนนี่คือเกมเคาะสนิมเกมเพื่อสร้างความคุ้นเคยผมว่ามันมีมุมที่สามารถมองบวกได้ครับคือถ้าพัฒนาไปเรื่อยครับได้โอกาสลงเล่นไปเรื่อยเนี่ยอาจจะสามารถเล่นได้อย่างที่เทรนต์ทำให้เราเห็นได้ในอนาคตนะครับแต่เกมนี้เห็นเลยว่ายังต้องปรับความเข้าใจเรื่องของแทคติกจังหวะไหนเข้าจังหวะไหนถอยเฮ้ยช็อตนี้ต้องขึ้นมาหรือเปล่าเฮ้ยจังหวะนี้ต้องยืนตำแหน่งไหนแต่ในเรื่องแต่ละ play นะสบายครับอาจปะทะดุดันออกบอลโอเคมีผิดพลาดบ้างแต่ไม่เป็นไรที่เหลือผมชอบความมั่นใจในแดนหน้าครับทั้งนูนเยสและก็ดีอาร์สแม้ว่าการเชื่อมจากกลางขึ้นไปหน้าในครึ่งแรกเนี่ยเราเห็นเลยว่าถ้าเราจะคาดหวังว่าเกมจากกลางขึ้นไปหน้าเนี่ยในวันที่ฮาวิเอเลียตได้ลงได้เป็นตัวจริงแล้วลายล้อมไปด้วยบรรดาเด็กดาวรุ่งหรือตัวสำรองที่ได้รับโอกาสนะครับคุณภาพของเอเลียตดู drop ลงไปกลายเป็นแรนกราเฟนแบกที่ดูโดดเด่นขึ้นมาเอาแค่แบบช็อตแรกที่โดนหวดร่วงไปนะครับพลิกตัวกลับมาเนี่ยเราก็รู้แล้วเฮ้ยเด็กนี้น่าสนใจครับแล้วยิ่งเล่นก็ยิ่งโชว์ให้เห็นครับว่าพลังงานเทคนิคแล้วจุดเด่นในการพาบอลเคลื่อนไปข้างหน้าหรือการเอาชนะในพื้นที่แคบๆกราเฟนแบกทำได้ดีครับที่สำคัญคือผมรู้สึกว่าเจ้าตัวพยายามสร้างความประทับใจในเมื่อคุณได้รับโอกาสคุณต้องทำให้คนเห็นให้ได้ว่าทำไมคุณถึงได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล ทำไมคุณถึงเป็นนักเตะที่คล็อปอยากได้นักอยากได้นะ ทำไมคุณถึงเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นติดตามผลงานมาตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนของอายักซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งคำตอบมันเกิดขึ้นในเกมนี้แหละครับ ผ่านพ้นครึ่งแรกยังโดนนำอยู่ครับแต่ผมเชื่อว่าในระหว่างพักครึ่งเนี่ยโอเคอาจจะแบบว่าเออขอยาดมหน่อยได้ไหม <laughs> อะไรต่างๆนั่นนะ แต่อีกมุมนึงเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าหลายๆคนเชื่ออยู่ครับว่าศักยภาพโดยรวมของทีมต่อให้เป็นเด็กดาวรุ่งหรือตัวสำรองก็ตามแต่ถ้าเรามองไปที่ซุ้มนั่งข้างสนามมันมีตัวเปลี่ยนเกมอีกหลายคนครับแล้วบางคนอยู่ในระดับ World Class ด้วยซ้ำกับการมาเล่นเกมเยือนแต่เจอกับทีมในระดับ Lask Linz ผมยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะกลับมาได้แต่จะในรูปแบบไหนอันนั้นไม่รู้ครับมันเป็นความอุ่นใจและต่อยอดไปถึงความมั่นใจแล้วกันว่าแม้ว่าจะโดนนำอยู่สกอร์ตามหลังอยู่แต่คุณภาพทีมยังเชื่อว่าเอาได้ซึ่งครึ่งหลังกลับมาครับมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจากครึ่งแรกเราเห็นโอกาสจังๆอย่างเช่นลูกโหม่งของนูนเยสใช่ไหมฮะโดนผู้รักษาประตูของลินส์ก็คือลาวาลเนี่ยโอ้โหปั่นแบบคาบเส้นเลยแต่ครึ่งหลังเนี่ยเริ่มบทขยี้เป็นจังหวะจากโคนมากขึ้นจนกระทั่งมาได้จุดโทษซึ่งก็เป็นจังหวะการเติมเกมไปถึงเส้นหลังของไบเซติชนั่นแหละครับมีความหลักแหลมมากพอที่จะดึงหลอกอีกหนึ่งครั้งด้วยซ้ำไปแล้วก็เปิดเข้ามาก่อนที่บอลมันจะมาเข้าทางของลูดิอาสแล้วก็โดน contact ปะทะเข้าไปวาบแรกเนี่ย เราก็อืมได้ยิงไปแล้วแหมมาได้จุดโทษโชคดีนะแต่ถ้าเรามองในเรื่องของการปรับปรุงกฎกติกาของฟุตบอลเนี่ยมันมีปรับปรุงทุกๆปีอยู่แล้วนะครับคือความทรงจำสมัยก่อนนะเราคิดว่าแบบเฮ้ยถ้ายิงประตูไปแล้วอาจจะไม่ค่อยได้จุดโทษอะไรประมาณนั้นแต่ยุคนี้ไม่ได้แล้วครับมองที่การกระทำอย่างเดียวซึ่งการประทะครั้งนี้เนี่ยมันอันตรายครับยันเข้ามาตรงบริเวณหน้าแข้งด้านล่างเกือบถึงข้อเท้าไม่ว่าเพลย์นั้นจะเป็นแบบไหนจะได้ยิงแล้วหรือไม่ได้ยิงแล้วจะมีบอลหรือไม่ได้มีบอลแต่มีการประทะอย่างรุนแรงแล้วเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินเป่าครับอ่านหลังเกมผมก็โอเคคลายข้อสงสัยเพราะเรามักจะลืมแล้วว่าไอ้กฎกติกาเหล่านี้มันมีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆมันก็เหมือนแบบจังหวะที่ผู้รักษาประตูออกไปประทะกับผู้เล่นแล้วฝั่งเกมรุกได้จุดโทษมีครับยังมีให้เห็นอยู่มันขึ้นอยู่กับการประทะว่ามันอันตรายว่ามันรุนแรงหรือเปล่าซึ่งการโดนเหยียบการโดนสตัมป์ครั้งนี้หนักครับแล้วก็กลายเป็นจุดโทษความมั่นใจของนูนเยสน่าสนใจเหมือนกันนะฮะตอนแรกฟันไดไปยืนถือลูกบอลก่อนใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายก็เป็นนูนเยสแล้วดาวินก็ซัดแบบตุ้มเข้าไปพอตีเสมอมันเหมือนกลายเป็นอีกโลกเลยครับทุกอย่างกลับมาอยู่ในมือของลิเวอร์พูลแล้วคล็อปก็ใช้ในจังหวะหลังจากนั้นแป๊บเดียวนะครับที่ส่งขุมกำลังตัวหลักลงไปควบคุมสถานการณ์อีกทั้งโดมินิกโซโบสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมถึงโจโกเมสที่ลงไปชุดแรกสามคนแทนที่ของเอนโดเบนโดกแบซิติชโดยเฉพาะแดนกลางนั่นแหละครับจากครึ่งแรกที่มันดูระส่ำระสายอาจจะมีกราเฟนแบกที่ทะเยอทะยานวิ่งด้วยพลังงานเหลือล้นแต่พอมีโซโบสไลมีแม็กอลิสเตอร์มามันกลายเป็นแบบอีกคลาสนึงเลยอ่ะนิ่งเสถียรชัวร์ไม่มีโลกไม่มีตื่นเต้นโดยเฉพาะโซโบสไลครับยิ่งเล่นยิ่งดีไอกระแสเรื่อง unfollow กับแฟนสาวก่อนเกมไม่ได้มีผลอะไรนะครับไอเรื่องตรงนี้สาวๆไปตามต่อนะผมขออนุญาต <laughs> ไม่ไม่รู้เรื่องจริงๆนะฮะไม่รู้ว่าเขาเลิกจริงๆหรือเปล่าเลยอันนี้อันนี้ไปไปสืบสาวเล่าเรื่องกันเอาเองนะครับนั่นแหละครับพอลงมาแล้วทุกอย่างมันดู smooth ขึ้นมันดูเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพเด่นทั้งเกมรับเกมรุกจนกระทั่งมาได้ประตูขึ้นนำนั่นแหละครับจากจังหวะสวนกลับนูนเยสชิงบอลกลับมาได้ให้เอเลียดเอเลียดแทงขนานเส้นขึ้นไปกราเฟนแบก speed ตูมแล้วเปิดจังหวะแรกครับซึ่งก่อนที่กราเฟนแบกจะไปถึงบอลเนี่ยมุมไกลๆเนี่ยเราเห็นเสื้อม่วงๆมาแล้วลุยดิอาสเนี่ยวิ่งวิ่งมาที่จุดนัดพบเตรียมตัวแหละกราเฟนแบกเปิดไปดิอาสตุ้ม สองหนึ่ง คราวนี้ก็สบายๆแล้วครับโมซาร่าลงมาในช่วงสักประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายก็แทนกราเฟนแบกนั่นแหละครับเพราะวิ่งจนเป็นตะคริวไม่ได้มีการบาดเจ็บนะครอปก็บอกหลังเกมว่าไม่ได้มีการบาดเจ็บแต่ว่าพยายามครับ พยายามทำให้เห็นพยายามพิสูจน์ตัวเองเพราะก่อนเกมเนี่ยมันมีการพูดถึงว่ายังคล็อปมากระตุ้นเลยว่ามีอะไรใส่ให้หมดโชว์มาหนูเอ็งเจ๋งเอ็งเก่งตรงไหนงัดออกมาให้หมดซึ่งกราเฟนแบกก็เต็มเหนียวครับจนขาลากอะ <laughs> เอาแบบนี้ก่อน แล้วยิ่งพอซาร่าลงมาเนี่ยมันเป็นอีกระดับอีกนะฮะเราก็ต้องยอมรับเพราะว่าคิงโมก็ยังเป็นราชันเหมือนเดิมนะครับทำให้ทุกอย่างในเกมรุกมันดูไหลลื่นและพยายามสร้างโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมประตูที่สามเนี่ยส่วนหนึ่งนี่ต้องชมการวิ่งไล่การกดดันของโซโบด้วยนะครับมีการ reaction ตอบสนองที่ดีมากๆจนกระทั่งบอลมาทะลักถึงดาวินนูนเยสแล้วก็เปิดให้กับซาร่าเลาะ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 เข้าไปแล้วก็จิ้มลอดขาลาวาผู้รักษาประตูของลินส์เข้าไปด้านกว้างนะยังมีเอเลียดรออยู่ยังมีลุยดิอาสรออยู่อีกคนด้วยซ้ำนะแต่ว่าความเฉียบคมของซาร่านั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็น สามหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้หมดแล้วแล้วเก็บชัยชนะได้เป็นชัยชนะนัดที่ห้าสิบในเกมยุโรปของเยนคล็อปนะครับแต่คล็อปก็ยังถ่อมตัวแหละนะครับบอกว่าก็ยุคนี้มันแข่งกันเยอะมันก็เลยเป็นสถิติที่มันเกิดขึ้นถามว่าโอเคไหมดีไหมดีใจไหมดีอยู่แล้วครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหผมเลิศเลอ perfect ขนาดนั้นต่อให้ผมคุมทีมชนะทุกนัดมันก็ยังไม่มีการการันตีด้วยซ้ำในเรื่องของเกียรติยศหรือแชมเปี้ยนส์ไม่ได้เอามันมาแบกไว้บนบ่าแต่ยินดีน้อมรับ happy มีความสุขคล็อปก็ยังพูดถึงในรายละเอียดต่างๆบอกชื่นชมครับในเมื่อคุณได้โอกาสแล้วคุณทำได้ขนาดนี้ยอดเยี่ยมนี่คือเกมที่เราก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเกมที่ง่ายการมาเยือนในเกมยุโรปไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วครับต้องชื่นชมทางลินส์ด้วยที่ทำได้ดีแต่คล็อปบอกว่าเราก็รู้ครับถึงคุณภาพโดยรวมของทีมของเราแม้ว่าเด็กๆกลุ่มนี้บางคนอาจจะได้ลงเล่นเป็นนัดแรกบางคนอาจจะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาอะไรก็ตามแต่เมื่อมารวมตัวกันแล้วเรายังมีความเชื่อมั่นในตัวของทุกคนครับอาจจะมีบ้างเล็กน้อยอ่ะอย่างเช่นครอบยกอย่างชื่อของเบนโดกเลยครับอย่างเบนโดกเนี่ยอาจจะต้องน่าจะได้บอลมากกว่านั้นนะจะได้โชว์ ศักยภาพหรือความจุดเด่นของเขาอ่ะก็คือการเลี้ยงจี้การเลี้ยงบอลการเปลี่ยน speed การวิ่งความปราดเปรียว อันนี้ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่ ก็ค่อนข้างเงียบๆแต่ไม่เป็นไรครับคล็อปบอกมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นหลังจากนี้โดอาจจะได้เล่นมากขึ้นเพื่อให้เขาได้มีเวลาในสนามมากขึ้นได้ปรับจูนได้สร้างความคุ้นเคยเส้นทางยังอีกยาวไกลมากๆนั่นคือบทสรุปในเกมที่บุกชนะลินส์ สามหนึ่ง ครับผมว่ามันก็อาจจะมีความระส่ำระสายในช่วงที่โดนนำ หนึ่งศูนย์ เล็กๆครับเพราะเรายังเชื่อในคุณภาพของคนที่อยู่ในสนามและเรายังเชื่อในคุณภาพของคนที่รอโอกาสอยู่ข้างสนามซึ่งลงมามันทุกอย่างมันก็เปลี่ยนได้ แล้วก็กลับมาคว้าชัยชนะได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าโอ้ยเป็นเรื่องที่ดีจังเลยโดนยิงนำก่อนแล้วกลับมาเป็นทีมจอม comeback เอาเกมที่ชนะแบบสวยๆสนุกยิงเยอะๆอะไรเงี้ยบ้างก็ดีจะได้ไม่ต้องมาบริหารหัวใจกันบ่อยนักนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสามแต้มแรกบนเวทียูโรปาลีกครับ ซึ่งเป็นถ้วยที่คล็อปยืนยันแล้วว่า จริงจังนะครับแต่พร้อมเปิดโอกาส ให้กับดาวรุ่งและตัวสำรองมากขึ้น ให้มีพื้นที่ให้มีเวทีให้มีเวลาในสนามมากขึ้น แต่ถามถึงความมุ่งมั่น เราจริงจังครับ และเป้าหมายมันก็คืออยู่จุดสูงสุดเสมอนะฮะนั่นคือการเป็นแชมป์ รอติดตามครับ หลังจากนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนกับถ้วยยูโรปาลีกแต่ก็อย่าลืมครับ เกมหลักเกมลีก ในศึกพรีเมียร์ลีกก็ต้องมีสติมีสมาธิเหมือนเดิมสุดสัปดาห์นี้ เจอกับเวสต์แฮมเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ครับว่าหลังเกมเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้แฮปปี้มีความสุขม่วงทั้งใจประเดิมชัยยูโรปาลีกนะครับ เห็นอะไรบ้างในเกมนี้ครับชื่นชมนักเตะคนไหนบ้างชอบคนไหนบ้างหรือใครเป็น Man of the Match ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวตามกำลังใจให้ทุกเมนต์เหมือนเดิมครับเพื่อสาวก The Kop อย่างเราๆแฮปปี้มีความสุขใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับส่งกำลังใจให้กันและกันแล้วก็มีช่องทางสนับสนุนโดยตรงด้วยนะครับนั่นคือกดขอบคุณทาง Super Thanks ได้เลยนะครับจะได้มีแรงในการทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังแบบนี้เรื่อยๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ